ปัจจัยเงินเฟ้อยังกดดันต่อ ทำราคาทองปรับขึ้นทดสอบใกล้ระดับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ เป็นครั้งที่สามในรอบสัปดาห์ มาดูกันครับ ก่อนรับชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาประธานเฟดสาขาบอสตัน อีริก โรเซนเกน ออกมายอมรับว่าเงินเฟ้อนั้นมีความผิดเพี้ยนในช่วงฤดูใบไม้ผลิที่ผ่านมา สาเหตุเกิดจากความไม่สมดุลจากวิกฤตการณ์โควิดที่เกิดขึ้นในสหรัฐ ซึ่งความเห็นนี้สอดคล้องกับความเห็นของนางเจเน็ต เยเลน รัฐมนตรีคลังสหรัฐ ที่กล่าวถึงการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา โดยดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐาน Core ซี พี ไอ ของสหรัฐ ซึ่งเป็นตัวแทนของเงินเฟ้อ ในเดือนเมษายนที่ผ่านมาอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นระดับที่สูงเพิ่มขึ้นจากช่วงเดือนมีนาและกุมภานอกจากนี้คาดการณ์ในเดือนพฤษภาคมนั้น ยังสูงถึงระดับ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ โดยมีกำหนดการที่จะออกในวันพุธที่ สิบสอง พฤษภาคม หรือวันพุธหน้านะครับ ทำให้ตลาดนั้นมีความกังวลต่ออัตราคาดการณ์เงินเฟ้อนี้ ส่งผลให้ราคาทองปรับตัวขึ้นเทสแนวต้านที่ระดับใกล้เคียง หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ เป็นครั้งที่สาม ในช่วงวันที่ผ่านมา โดยทองคำนั้นเป็นสินทรัพย์ที่สามารถป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อได้ดี คือสามารถป้องกันการด้อยค่าของค่าเงินสกุลต่างๆได้ โดยเฉพาะค่าเงินดอลลาร์ โดยในระยะกลางและระยะยาวนั้น ราคาทองนั้นมีแนวโน้มวิ่งสวนทางกับค่าเงินดอลลาร์อยู่ตลอด จากรูปคือราคาทองคำเปรียบเทียบกับค่าเงินดอลลาร์ ตั้งแต่ปี สองพัน จนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะพบว่าในระยะกลางและระยะยาวค่าเงินดอลลาร์และราคาทองคำมีการวิ่งที่สวนกันอย่างชัดเจน และเช่นเดียวกันทองคำนั้นก็สามารถป้องกันการด้อยค่าของเงินสกุลบาทได้ โดยการที่ค่าเงินบาทอ่อนไปหนึ่งสตางค์นั้น จะกระทบราคาทองคำในประเทศ แปดบาทห้าสิบถึงเก้าบาทในช่วงเวลานี้ หากช่วงระยะสั้นๆ อ่อนค่าถึง สิบ สตางค์จะทำให้กระทบราคาทองเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ บาท ต่อน้ำหนัก หนึ่ง บาททองคำ ต่อมาเรามาดูการถือครองทองคำของกองทุน เอส พี ดี อาร์ ประจำวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดย เอส พี ดี อาร์ ถือครองทองคำแท่งเพิ่ม หนึ่งจุดหนึ่งสาม ตัน รวมทองคำแท่งในคลัง หนึ่งพันสิบเก้าจุดสามสาม ตัน เป็นการซื้อครั้งที่สองของเดือนพฤษภาคมแล้ว รวมทั้งสิ้น สองจุดสองเก้า ตัน เรามาเช็คตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกไปเมื่อวานนี้กันต่อนะครับ เมื่อวานเลขตัวเลขนอนฟาร์มออกมาไม่ดี ออกมาที่ระดับ เจ็ดสี่สอง เค ซึ่งแย่กว่าที่คาด แต่ยังไงก็ตามก็ยังเป็นตัวเลขที่ดีกว่าครั้งก่อนค่อนข้างสูง ที่ระดับ ห้าหกห้า เค ส่วนตัวเลขอื่นๆ เช่น ดัชนี พี เอ็ม ไอ ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ ดัชนีการจ้างงานนอกภาคการผลิต รวมถึงสต็อกน้ำมัน ต่างก็ออกมาอยู่ในเกณฑ์ดีกันเกือบทั้งหมด มีเพียงดัชนี พี เอ็ม ไอ จากภาคบริการ ที่ตัวเลขออกมาผิดคาด ออกมาที่ หกสิบสองจุดเจ็ด ต่ำกว่าคาดเล็กน้อย ภาพรวมทางเศรษฐกิจของสหรัฐเมื่อวานนี้จึงออกมาดีต่อเนื่อง ต่อมาเรามาดูตัวเลขเศรษฐกิจของวันนี้กัน โดยช่วงทุ่มครึ่งนั้นมีตัวเลขของทางฝั่งสหรัฐ เป็นตัวเลขสำคัญ คือจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานสัปดาห์นี้ คาดการณ์ออกมาที่ ห้าร้อยสี่สิบ เค ต่ำกว่าครั้งก่อนเล็กน้อย ต่อมาเป็นตัวเลขผลิตภาพนอกภาคการเกษตร ออกมาที่ระดับ สี่จุดสาม จากครั้งก่อนลบ สี่จุดสอง ซึ่งถือว่าดีกว่าที่คาดมาก อีกตัวเลขหนึ่งก็คือต้นทุนแรงงานต่อหน่วย ไตรมาสต่อไตรมาสของไตรมาสหนึ่ง ก็คาดการณ์ออกมาไม่ดีเท่าไหร่ ลบ ศูนย์จุดแปด แต่ครั้งก่อนออกมาถึง หกเปอร์เซ็นต์ ต่อจากนั้นจะเป็นสุนทรพจน์ของวิลเลียม กรรมการเฟด ในช่วงสองทุ่ม ในช่วงสองทุ่มสิบห้า มีคำกล่าวของนางชนาเบล ซึ่งเป็นส่วนของ อี ซี บี จะเห็นได้ว่าช่วงหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่ม เป็นช่วงแห่งความผันผวนของราคาทองในวันนี้ เช่นเดียวกับเมื่อวาน ซึ่งมีตัวเลขสำคัญออก เป็นช่วงเวลาที่ต้องเฝ้าติดตามราคาทองอย่างใกล้ชิด อัปเดตตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดในประเทศไทย ในวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตัวเลขพุ่งขึ้นมาอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ราย ใกล้เคียงระดับ สองพัน ราย ผ่านกลางสัปดาห์แล้ว ตัวเลขยังไม่มีทีท่าลดลงมากกว่านี้ ยังคงทรงๆอยู่ในระดับที่ไม่ค่อยดีนัก ส่งผลต่อทั้งดัชนีตลาดหลักทรัพย์และค่าเงินบาทค่อนข้างชัดเจน โดยค่าเงินบาทในวันนี้อยู่ที่ระดับ สามสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์ ปรับตัวอ่อนค่าลงมาในรอบ หก วัน อ่อนค่าที่สุด ผลกระทบจากโควิดระลอกสามเป็นสาเหตุสำคัญทำให้เงินบาทเนี่ยอ่อนค่าอีกครั้งนะครับ ยังไม่มีแนวโน้มที่ดีขึ้นในช่วงนี้ เงินบาทก็มีเป้าหมายที่จะอ่อนค่าต่อไปที่ระดับ สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ และ สามสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ สตางค์นะครับ นี่ครับ ก็อยู่ตรงนี้ อยู่บริเวณนี้ โดยมีแนวรับสำคัญเนี่ยอยู่ที่ระดับ สามสิบเอ็ด บาท แล้วก็ สามสิบเอ็ดบาทสิบ ตังค์นะครับ ใกล้เคียงบริเวณค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วัน หรือค่าเฉลี่ย สอง เดือน ครับ ต่อมาเรามาดูดัชนี Set Index นะครับ วันนี้ดัชนี Set Index rebound นะครับ มาอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง แต่เมื่อวานนี้ลงค่อนข้างแรงจาก สถานการณ์โควิดที่ปรับตัวแย่ลงนะครับ วันนี้ก็ยังปรับตัวแย่ยังแย่ลงอยู่นะครับ แต่ไม่ได้ทำ new high ขึ้นไปกับตัวเลขผู้ติดเชื้อ สถานการณ์ก็ยังทรงๆนะครับ แล้วก็เอาแน่นอนไม่ได้สำหรับดัชนี Set Index ซึ่งกำลังเผชิญอยู่กับตัวเลขการระบาดของผู้ติดเชื้อเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับ ต้องดูช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ว่าตัวเลขจะลดลงไหมนะครับ ถ้าลดลงเนี่ยการปรับตัวหรือว่าการพักฐานบริเวณเส้นราคาเฉลี่ย ห้าสิบ วันเส้นสีฟ้าตรงเนี้ยนะครับ ก็อาจจะสามารถยืนยืนอยู่เหนือเส้นนี้ได้ แต่ถ้าตัวเลขไม่ดีขึ้นแล้วมีสถานการณ์รุนแรงมากขึ้น คาดการณ์ว่าตัวดัชนีจะต้อง น่าจะเล่นต่ำกว่าระดับ ค่าเฉลี่ย สีฟ้าอันนี้นะครับ ค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันหรือ สอง เดือน ซึ่งเป็นระดับที่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุด จนถึง หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับ เรามาดูราคาทองคำนะครับ แล้วก็แนวโน้มทางเทคนิคนะครับ ราคาทองคำเมื่อเมื่อวานนี้ปิดที่ระดับ หนึ่งพัน เจ็ดร้อยแปดสิบหก คือกลับขึ้นมาได้หลังจากข่าวตัวของ ความกังวลด้านเงินเฟ้อนะครับ ที่กรรมการเฟดเนี่ยออกมาพูดนะครับ แล้วก็ตัว วันนี้เนี่ยปรับขึ้นมาตอนนี้อยู่ที่ระดับ หนึ่งเจ็ดเก้าสอง คือ test ระดับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญอีกแล้ว ใกล้เคียงนะฮะ ตอนนี้มาสูงสุดที่ระดับ หนึ่งเจ็ดเก้าห้า คือมา test ใกล้ๆ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ นี่เป็นครั้งที่สามครับ ในรอบอาทิตย์เดียวเลยนะครับ ที่ราคาทองพยายามจะสู้ตรงแนวต้านตรงนี้นะครับผม แล้วก็ยืนเหนือแนวโน้มขาลงใหญ่เส้นสีแดง ที่ลากผ่านตรงนี้ มาเห็นไหมครับ อันเนี้ยผมซูมเอาออกมาเนี่ย ทุกคนก็จะเห็นว่า แนวโน้มนี้มันเป็นแนวโน้มที่นานมากเลยนะครับ นะครับ ตั้งแต่เดือนสิงหาคมเลยทีเดียวแนวโน้มนี้ก็เป็นปีหนึ่งเลยครับ เป็นแนวโน้มที่ค่อนข้างนานมากเลยที่ผ่านแนวโน้มนี้ได้ ถ้าราคายืนสูงกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ได้เนี่ย ซึ่งเป็นแนวต้านสั้นๆ ตรงนี้ที่ชนกันหลายครั้งแล้วเนี่ย ก็มองว่าจะไปที่ระดับแนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญก่อนนะครับ ก็คือตรงนี้ที่มาร์กเอาไว้เห็นไหมฮะ ตรงเส้นนี้นะ ตรงนี้ก็เป็นแนวต้านสำคัญเหมือนกัน ถ้าสามแต่จริงๆแล้วมองแล้วถ้าเกิดผ่านตรงนี้ได้ที่ชนนานขนาดนี้เนี่ย ซึ่งใช้เวลาตั้งแต่เดือน ตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วช่วงวันที่กลางเดือนที่แล้วตั้งแต่ช่วงสงกรานต์เนี่ยมาถึงตอนนี้เนี่ยสป-สัปดาห์แรกแล้ว ถ้าผ่านแนวต้านแถวๆ หนึ่งพันแปดร้อย ได้ก็มองขึ้นค่อนข้างแรงนะฮะ มองไปถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เลย หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เลยก็อยู่บริเวณนี้เลยนะครับ ซึ่งตรง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เนี่ยอาจจะไม่ได้ใช่แนวต้านที่แข็งแกร่ง มากนักอีกแล้ว เพราะว่าแนวต้านที่แข็งแกร่งจริงๆเนี่ยอยู่ตรงนี้เลย หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ชนนานมาก นะครับ และรวมกับปัจจัยในช่วงของสัปดาห์หน้านะครับ ตัว ซี พี ไอ จะออกวันที่ สิบสอง คือวันพุธหน้า ตัว ซี พี ไอ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นความกังวลที่ดันราคาราคาทองขึ้นมารอบนี้แหละครับ ว่าตัวเงินเฟ้อนี่จะออกมาสูงไหม ถ้าออกมาสูงเนี่ย ก็จะกดดันทำให้ราคาทองเนี่ยขึ้นมาได้อีกนะครับ ครับ ต่อมาดูดัชนี Dollar Index นะครับ ตอนนี้ดัชนี Dollar Index นะครับ อยู่ตรงระดับ เก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า นะครับ ก็คือปรับอ่อนลงมานะครับ ก็ดูแล้วเนี่ยแนวต้านแถวแถวหนึ่ง เก้าสิบเอ็ดจุดสี่ เป็นแนวต้านสำคัญนะครับ ที่ไม่ผ่านสักทีของตัวค่าเงินดอลลาร์นะครับทำให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าอีกแล้วนะครับตอนนี้มีแนวรับสำคัญอยู่ที่ระดับ เก้าสิบเอ็ด นะครับ ปัจจัยสำคัญนะครับก็ตัวเงินเฟ้อเนี่ยนะฮะที่ออกมาเร่งนะครับทำให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยซึ่ง จริงๆแล้วตัวเลขเศรษฐกิจออกมาดีต่อเนื่องเลยค่าเงินดอลลาร์น่าจะเริ่มกลับมาแข็งได้บ้างแล้วนะครับหรือว่ามีการซื้อกลับมานะครับพอสมควรแต่สุดท้ายแล้วตัวเลขเงินเฟ้อที่กังวลกันอยู่ในช่วงสัปดาห์หน้าที่จะออกเนี่ยก็มากดดันให้ค่าเงินดอลลาร์อ่อนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ระดับ เก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า นะครับถ้าหลุดถ้าเล่นต่ำระดับ เก้าสิบเอ็ด จุดซึ่งเป็นแนวรับตรงนี้นะครับ ก็จะมองรับแรกแถวๆ เก้าสิบจุดสี่ นะครับถึง เก้าสิบ point เลยนะครับก็อย่างนี้เนี่ยถ้าเป็นไปตามที่เห็นในแนวโน้มอ่อนค่าของค่าเงินดอลลาร์ซึ่งอยู่ในแนวโน้มอ่อนค่าอยู่เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ฟื้นกลับมา ไปเล่นที่สูงกว่าระดับ เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับตรงนี้จะมี moving average ยี่สิบ วันราคาเฉลี่ย ยี่สิบ วันอยู่ นะครับ ถ้าดอลลาร์เล่นต่ำกว่าราคาเฉลี่ย ยี่สิบ วันก็ยังมองเป็นขาลงอยู่นะครับ ก็มองอ่อนค่าต่อสำหรับค่าเงินดอลลาร์นะครับแล้วสัปดาห์หน้านี้กำลังลุ้นตัวเลข ซี พี ไอ ด้วยนะครับซึ่งผลมีผลกระทบต่อค่าเงินดอลลาร์แน่นอน นะครับก็มันจะเกี่ยวข้องกับนโยบายหลายๆอย่างเลย ต่อมานะครับเรามาดูอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐนะครับก็ทรงๆจากเมื่อวานนะครับอยู่ระดับ หนึ่งจุดห้าเจ็ด ตอนนี้นะครับ แล้วก็เอ่อ ก็ถือว่าเป็นการ ซื้อคืนพันธบัตรต่อเนื่องเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวของ ตัวของ เงินเฟ้อเนี่ย ก็มากดดันนะครับให้ นักลงทุนเนี่ยถอย นะครับกลับมาเข้ามาซื้อพันธบัตร นะครับมากขึ้นนะครับแล้วก็ทองคำด้วยพันธบัตรที่ผลตอบแทนระดับ หนึ่งจุดห้า เจ็ด เนี่ยก็ถือว่า cover เงินเฟ้อในช่วงนี้ซึ่งอยู่ระดับ หนึ่งจุดหก นะครับนักลงทุนก็เลยสนใจที่จะกลับเข้ามาซื้อพันธบัตรคืนทำให้ตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ย ลดลงนะฮะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยก็ ต้องดูแนวโน้มต่อไปจริงๆนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเศรษฐกิจยังฟื้นต่อเนื่องไหมถ้าแนวโน้มเศรษฐกิจยังฟื้นต่อเนื่องการลงของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรนั้นก็ยังมีอยู่ในกรอบจำกัดอยู่ครับมีแนวรับสำคัญอยู่บริเวณที่ ระดับ หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็ ถ้ายืนสูงกว่า หนึ่งจุดห้า ก็ยังคงอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรอยู่หรือว่าการ การขายพันธบัตรออกแล้วก็เงินไหลออกจากพันธบัตรไปเข้าสู่การลงทุนอย่างอื่นนะครับ แต่สั้นๆเนี่ยเป็นการซื้อกลับแล้วนะครับเพราะกังวลเงินเฟ้อมาแล้วก็ดูรอดูตัวเลขในสัปดาห์หน้าวันที่ สิบสอง พฤษภาคมด้วย ต่อมานะครับ มาดูดัชนีดาวโจนส์นะครับดัชนีดาวโจนส์ยังขึ้นสูงต่อนะครับ ออกมาจากตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยที่ออกมาดีนะครับ เราจะเห็นได้ว่าดัชนีดาวโจนส์เนี่ยมองเป้าหมายที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ และเนื่องจากว่าเป็นส่วนของภาคเศรษฐกิจจริงมีมีในกลุ่มนี้ค่อนข้างมากนะฮะก็เงินลงทุนก็เม็ดเงินลงทุนก็ยังไหลเข้าไปตามตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาดี แล้วก็ผลประกอบการไตรมาสหนึ่งที่ออกมาดีมากนะครับ ตลาดหลักทรัพย์อย่างดัชนีดาวโจนส์ก็เป็นตลาดใหญ่ที่ support เงินลงทุนจากการขายดอลลาร์ด้วยนะครับ เวลาที่ตลาดขึ้นมากๆในดอลลาร์จะอ่อนค่า นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเป็นวันหนึ่งที่เห็นได้ค่อนข้างชัดนะครับ ดัชนี NASDAQ ก็ ร่วงลงมานะครับ อยู่ในระดับต่ำมาหลายวันแล้วนะครับ ต่อสัปดาห์หนึ่งเต็มๆที่พักฐานนะครับ ก็ เศรษฐกิจจริงเริ่มฟื้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ พวกสินทรัพย์ทางเลือกอย่าง NASDAQ ซึ่ง ตอนนี้นับว่า พี อี แพงมากๆนะครับ ในตลาดกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยครับแพงมากๆนะครับ เพราะงั้นเงินมันจะคลายออกมาสู่เศรษฐกิจจริงนะฮะ ตัวไหนที่มันแพงสูงๆมากๆก็อาจจะโดนทำกำไรและพักฐานได้นะครับ ก็ต้องดูแนวโน้มต่อไปนะครับ ว่าตัวพวกกลุ่มไฮเทคโนโลยีเนี่ยจะมีการพักฐานอยู่ในระดับไหนนะครับ
วันนี้จบการวิเคราะห์แล้วนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับ ขอบคุณมากครับ